สถิติชี้เอ็นโดเป็นแข้งคนสำคัญของหงแดงไปแล้ว หลักฐานเทียนี่เป่าลำเอียง ลือกับโรบินสันแบ็กซ้ายฟูแล่ม และก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจ ยี่สิบแปด ธันวาคม กับผมโค้ชแอ็คสรุปข่าวลิเวอร์พูลกันนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้มีเรื่องราวของเอ็นโดมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมเลยนะครับว่าสถิติของเขามีความสำคัญกับลิเวอร์พูลมากน้อยแค่ไหน และก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงนะครับ ไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ฝากพื้น Smart Mat เอาไว้ด้วยนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นข่าวสารในวันนี้กันเลยนะครับ เอาเรื่องเอ็นโดก่อนเลยแล้วกันนะ ผมขอเริ่มต้นด้วยฟาบริซิโอโรมาโน่นะฮะ เมื่อวานนี้แกโพสต์นะฮะ อย่างเหมือนเหมือนแกพยายามจะแบบบอกเครดิตที่แกเคยบอกนะ ว่านี่แกแกก็รีทวีตของตัวเองนะว่า ครั้งหนึ่งแกเคยถามคนที่ใกล้ชิด หรือว่าถามพวกแฟนสตุตการ์ดแบบเนี้ย แฟนสตุตการ์ดบอกว่าเอ็นโดเนี่ยคือแข้ง underrated คือแข้งที่คนมองข้ามแข้งที่แบบคนไม่เชื่อ หรือคนไม่ค่อยได้แบบมองว่าเนี่ยเออเป็นแข้งระดับท็อปอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแบบเป็นแข้งที่เล่นดีมาก นี่คือสิ่งที่โรมาโน่พูดเอาไว้ตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคม และพอวันนี้นะครับเอ็นโดเริ่มที่จะแบบโอ้โหมีความสำคัญกับลิเวอร์พูลเป็นตัวใช้คำว่าเป็นตัวจริงได้เลยอะจากฟอร์มตอนนี้คือตัวจริงต้องยึดแล้วอะตามหลักเลยนะโรมาโน่ก็มาแบบเหมือนทวงเครดิตครับว่านี่ครับหนึ่งลิเวอร์พูลครับ พร้อมกับให้ข้อมูลนะ ไม่ใช่แค่ทวงเครดิตอย่างเดียวให้ข้อมูลด้วยลิเวอร์พูลมั่นใจในตัววาตารุเอ็นโดตั้งแต่แรกเลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าจะมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมในซีซั่นนี้ และเชื่อว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าคุ้มราคาราคาไม่แพงนะฮะ พารากราฟที่สองครับโรมาโน่บอกว่าคล็อปเนี่ยนะคือเป็นคนที่เขาเรียกว่า approve อะอนุมัติอะเป็นคนที่แบบยืนยันด้วยตัวเองเลยว่าผมเอาคนนี้นะในเมื่อพลาดไกเซโดพลาดลาเวียพลาดคนนั้นคนนั้นมันแพงไปมันอะไรยังไงไปอ่ะงั้นผมขอเลือกเอนโดอายุอาจจะเยอะไม่ตรงสเปค แต่ผมขอเอาเอนโดนี่แหละ ราคาไม่แพงด้วย เป็นเป็นแบบคนที่เป็น perfect เป็น serious player เป็นผู้เล่นที่แบบไว้ใจได้เป็น top professional for cheap price ในราคาที่ถูกราคา สิบแปด ล้านยูโร หรือถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็คือ สิบหก ล้านปอนด์นั่นแหละครับ นี่คืออันแรกที่ผมขอเกริ่นนะ ทีนี้มาดูเป็นบทวิเคราะห์ และเราจะเห็นตัวเลขแล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่เราอาจจะเห็นด้วยตาด้วยนะครับ เป็นบทวิเคราะห์จาก แอล เอฟ ซี Minity นะครับ อ่า Minty แอล เอฟ ซี Minty นะครับ เขาก็วิเคราะห์แล้วผมว่าเออ มันน่าสนใจนะฮะเขามาเป็นทรีตนะครับ อันแรกครับเล่นด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่กลัว เราสังเกตว่าเอ็นโดพร้อมบวก ไม่กลัวเจ็บ อันนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องจริงแล้วผมว่าเหตุผลข้อแรกนี้ก็ทำให้เรารักเขาได้ไม่ยากเลยเหมือนกัน ข้อที่สองเรื่องราคา สิบหก ล้านปอนด์ ตอนแรกก็ยังรู้สึกว่าซื้อมาทำไมกันเนาะแต่พอเล่นได้เล่นได้มันกลายเป็นเฮ้ย คุ้มว่ะเอามาใช้มัน สิบหก ล้านเนี่ยใช้สัก สองสาม ปีได้ระดับนี้ก็คุ้มแล้วถูกไหมฮะไม่รู้จะใช้คำไหนฮะเออข้อที่สาม role in the team นะครับ กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าดูไปที่ stat ครับดู stat นี้ครับ นะ ด้านซ้ายให้แบ่งเป็นซ้ายกับขวาเนาะเราจะเห็นว่าเป็นสีแดงอ่อนกับสีแดงเข้มเนาะอ่ะแบ่งเป็นซ้ายขวาด้านซ้าย when Endo starts นะครับ ด้านขวา when Endo doesn't start ก็คือด้านขวาไม่ได้ออกสตาร์ทตัวจริงด้านซ้ายออกสตาร์ทตัวจริงอ่ะ จะสังเกตเลยนะ การชนะเนี่ย ด้านซ้ายพอมีเอนโดนะพอมีเอนโดเป็นตัวจริงนะเจ็ดเกมชนะห้าแพ้ศูนย์ ยิงได้สามลูก เอ้ยเสียสะเสียแค่สามลูกจากเจ็ดเกมแล้วก็เก็บแต้มได้ต่อเกม สองจุดสี่ แต้มต่อเกม อ่าถูกคู่แข่งส่องตรงกรอบเนี่ย นะต่อเกมแค่ สองจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม ส่องตรงกรอบที่อลิซงต้องออกแรงหรืออะไรก็ตามเนี่ย แค่ สองจุดเจ็ด ครั้งในขณะที่ด้านขวาครับเมื่อไม่มีเอนโดออกสตาร์ทตัวจริงเช่นนั่งสำรองหรืออะไรก็ตามนะครับ สิบสองนัดชนะแค่เจ็ด นะชนะแค่แค่ครึ่งเดียวแล้วก็แพ้นัดหนึ่งด้วย แล้วก็ที่เหลือก็คือเสมอนะฮะ เสียสิบสองลูกถ้าผมว่าเสียนัดละลูกเลยเวลาไม่มีเอนโดนะครับ แล้วก็แต้มเก็บได้น้อยกว่าครับเพียงแค่สองเก็บได้ สองจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมและ โอกาสที่คู่ต่อสู้จะมาส่องในแดนเราและเข้ากรอบเนี่ยถึง สี่จุดสอง ครั้งด้วยกัน stat ตรงนี้บ่งบอกถึงความสำคัญนะครับข้อที่สี่ครับ injury history นะครับหรือว่า ประวัติอาการบาดเจ็บของตัววาตารุเอนโดนะครับ แกตั้งแต่สมัยแต่ไหนแต่ไรแล้วครับตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นอยู่อะไรนะ จนมาอยู่กับสตุตการ์ดจนอะไรเป็นคนที่คนเหล็กพอสมควรเลยอ่ะลองดูตอนสตุตการ์ดนิดนึงแล้วกันโคโรนาไวรัสอันนี้มนุษย์ทุกคนก็ติด โควิดกันทั้งนั้นนะครับพักไปเจ็ดวัน นะอย่างโคตรแอคนี่สิบเอ็ดวันนะครับกว่าจะหายสิบวันนะโอ้โคตรนานเลย บรูซ ไม่รู้อ่านถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแต่ผมรู้แค่ว่ามันแปลว่าฟกช้ำหายไปแค่สามวันฟกช้ำซึ่งมนุษย์ทุกคนฟกช้ำได้ concussion คือหัวกระแทกซึ่งอันนี้คืออุบัติเหตุฟุตบอลไอ้พวกเรื่องหัวกระแทกยังไงก็ต้องพักตามมาตรการของฟุตบอลเขาต้องพักสัปดาห์หนึ่งแล้วก็หายไปประมาณหกวันเท่ากับว่าอยู่สตุตการ์ดเนี่ย สิ่งที่สิ่งที่เขาเจ็บมันไม่ได้เจ็บแบบกล้ามเนื้อไม่ได้เจ็บเข่าไม่ได้เจ็บอะไรข้อเท้าไม่ได้เจ็บอะไรที่ที่ที่เราจะพูดได้เต็มปากว่าเจ็บแต่ที่หายไปส่วนใหญ่จะเป็นป่วย ฟกช้ำธรรมดาซึ่งมนุษย์เกิดขึ้นได้หัวกระแทก concussion ก็เกิดขึ้นได้เห็นไหม แล้วก็พลาดกับสตุตการ์ด เพราะเพราะว่าด้วยเรื่องเหล่านี้แค่สองนัดเท่านั้น ในขณะที่มาลิเวอร์พูลยังไม่เจ็บเลยและก็ โอ้โห นี่ฮะ ให้ดูอันนี้ มาลิเวอร์พูลไม่เจ็บไม่พอนะ อ่ะแป๊บนึงนะมันแหลกมันแหลกมันอืด มาลิเวอร์พูลไม่เจ็บไม่พอสิบสามวันหลังสุด รวมจนถึงนัดที่เล่นกับเบอร์ลี่เนี่ย เล่นไปห้านัด เล่นแบบเต็มเกม โอ้โห คิดดูแล้วกันเพื่อนๆกัวนาเต้มันยังต้องพักอ่ะ อันนี้ให้เปรียบให้เปรียบเทียบให้เห็นว่าบางคนอ่ะมันเล่นต่อเนื่องแบบนี้ไม่ได้แล้วมันจะเจ็บซึ่งคล็อปและทีมงานต้องใช้งานโกนาเต้แบบระวังแต่เอนโดอ่ะ ผมก็แอบแอบเสียวเว้ยแต่ห้านัดที่ผ่านมามันเล่นเต็มเกมได้ยังไงวะโดยที่ไม่เจ็บอ่ะ อันนี้มันมันเป็นแล้วแต่คนจริงๆนะครับมันแล้วมันแล้วแต่ร่างกายคนบางคนเขาไม่ได้บางคนก็ได้มันไม่สามารถบังคับร่างกายกันได้ด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ก็ทำให้เราก็รักวาตารุเอนโดนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับตัวนะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับนี่ก็คือเหตุผลต่างๆที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ผมพูดไปนิดนึงแล้วล่ะแต่นำหลักฐานมาให้ดูเพราะว่าเมื่อวานผมลืมเอามาให้ดูผมผมเขาเรียกว่าอะไรวะลืมรีทวีตเอาไว้แล้วเพิ่งมาเจออีกรอบนึงเนี่ยมันจะมีแฟนบอลคนนึงชื่อว่าคิลลี่แล้วแบบดูดิขอโทษแบบยาวๆเลยขอโทษยาวๆเลยอันนี้มันเป็นอีกหนึ่งบทเรียนเหมือนกันนะครับว่า บางครั้งเราอย่าเพิ่งรีบตัดสินอะไรไปก่อน เราสามารถ คาดการณ์ได้ คิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้แต่ไม่ควรตัดสินว่า ไม่ดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ควรจะต้องเปิดประตูแง้มไว้บ้างว่าไม่แน่มันอาจจะมี หนทางอื่นหรือสิ่งที่แบบมันอาจจะพลิกจากความคาดหมายก็ได้ซึ่งผมว่าในเคสของวาตารุเอนโดเราเห็นแฟนบอลสตุตการ์ดเราเห็นบทวิเคราะห์จากสื่อบอกว่าเนี่ยของดี เป็นฮีโร่เป็นคนที่แฟนบอลสตุตการ์ดรักมากแต่พอตอนมาอยู่กับเรา สองสาม เดือนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้แล้วเขาก็ยังเล่นไม่ค่อยดีเนาะแต่พอเราให้เวลาเขามากขึ้นมากขึ้นรอนิดนึงธันวาคมเนี่ยคือคือเดือนแจ้งเกิดเลยที่แบบ เล่นแล้วแบบเฮ้ย แม่งเล่นแบบนี้แม่งเป็นตัวจริงตำแหน่งกองกลางตัวรับไปแล้วอ่ะครับ อืม นะอ่ะอันนั้นคือเรื่องราวของวาตารุเอนโดทีนี้มาดูเรื่องราวของดิโอโกโชต้ากันบ้างนะครับเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ลงมายิงปิดกล่องนาทีเก้าสิบเพิ่งหายเจ็บกลับมามันมา แล้วมายิงได้เจ้าตัวแน่นอน happy ล่าสุดมาดูบทสัมภาษณ์ของเขากันครับหลังจบเกมก็สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์ลิเวอร์พูลครับผ่านแอป ซี ที วี แหละนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้าที่ถึงเกมนั้นเนี่ย เป็นอะไรที่บ้ามากๆ ผมไม่คิดว่าผมจะมีชื่อไปกับทีมในนัดนี้ด้วยซ้ำในเกมที่เยือนเบอร์ลี่เนี่ย ตอนแรก ตอนที่ผมได้ทราบข่าวว่าผมต้องเดินทางมากับทีมด้วย ผมกลับบ้านมาแล้ว ผมกำลังเตรียมตัวที่จะฉลองคริสต์มาสอยู่บ้านกับครอบครัวแล้ว แต่ว่ามีสายโทรเข้า บอกว่า เฮ้ย โชต้า มา มาติดทีมด้วย เดินทางไปเบอร์ลี่ด้วยกัน เอาผมก็รู้สึกว่า เออ เอางั้นก็ต้องไปนะ จากโมเมนต์นั้นผมรู้ตัวเลยว่าผมอยากกลับไปเล่น และครอบครัวผมก็มาด้วย ในหมู่แฟนบอลที่ดูในเกมนี้ มีครอบครัวมีคนพิเศษผมมาดูด้วยแล้ว มาดูเพื่อเป็นการฉลองคริสต์มาส มันดีมากๆที่เราชนะเกมนี้ และผมได้กลับมาลงเล่นด้วย และไม่ไม่พอแค่นั้น ผมทำประตูได้ด้วย นี่คือของขวัญคริสต์มาสที่ดีที่สุด ผมซ้อมกับทีมในช่วง สองสาม วันหลังก่อนที่จะถึงนัดนี้ ผมก็รู้ตัวเองว่าเออผมพร้อมแม้ว่าผมจะซ้อมไม่นานนะ เพราะว่าในสิ่งที่ผมซ้อมอ่ะผมเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเออการลงมาเล่นสัก สิบยี่สิบ นาทีแบบเนี้ยนะครับ มันพิเศษมากๆ ก่อนอันนี้ผม ก่อนหน้าที่ผมจะลงไปเนี่ย ทีมมีโอกาสเยอะมาก จบกันไม่ลงนะ บวกกับสองประตูที่โดนลิฟไป ลูกของกักโปแล้วก็ลูกของเอเลียตนะเนาะ แต่ผมดีใจมากที่ผมลงไปแล้วผมยิงปิดเกมทำให้แบบเออเกมมันจบสักทีจะได้ไม่ต้องมาลุ้นอะไรกันนะฮะ เรามีตัวเจ็บอยู่บ้างเหมือนกันในซีซั่นนี้นะ เราต้องจัดการรับมือกับอาการของตัวเจ็บบางคน เราเป็นทีมที่มีคุณภาพ บางคนอาจจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงเมื่อสามวันก่อน บางคนอาจจะไม่ได้ลงเล่น แต่เกมมันมีให้เล่นเยอะไปหมด เดี๋ยวยังไงก็จะได้ลงเล่นทุกทีมต้องการผู้เล่นทุกคน ไม่ได้ว่าต้องการแค่สามคนนะครับ โปรแกรมมีให้เล่นอีกมากมาย ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เดือนโปรแกรมมกราคมที่เป็นโปรแกรมที่โหดเหมือนกัน มันเป็นครึ่งหลังของซีซั่นแล้วด้วย เราจะต้องลุยมันนะฮะ ประมาณนี้สำหรับบทสัมภาษณ์ของโชต้า แล้วก็จริงๆใน ไอ จี แกก็ลงนะครับ What a feeling นะครับ ก็คือเป็น feeling ที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็เป็นประตูที่ ห้าสิบ ในสีเสื้อลิเวอร์พูลด้วย แล้วก็มีหลายคนมาเม้นแสดงความยินดีทั้งตัวของแอนดี้โรเบอร์สันบอก Welcome back Mac Shota ไม่รู้ว่ามันเป็นคำล้อว่าถ้าเกิดมาเป็นคนสกอตแลนด์เป็นคนเอ่อในสกอตแลนด์มันจะมีคำว่าแม็กใช่ไหมถ้าคุณเป็นคนสกอตแลนด์คุณจะเป็นแม็กโชต้าหรือเปล่า เออ ก็ไม่แน่นะฮะเคเลเฮอร์เงี้ยเซฟานไบเซติดครับ มากันเพียบครับ เออ ก็เพื่อนๆก็ยินดีที่แบบเหมือนหลายคนก็ welcome back อะไรอย่างเงี้ย ยินดีด้วยที่กลับมาแล้วก็ยิงประตูชัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม โอเค ทีนี้ แน่นอน เดี๋ยวเราจะต้องเสียโมซาร่าไปเนาะ กักโบก็สัมภาษณ์กับสื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามทดแทนในช่วงที่หลังหลังเกมกับนิวคาสเซิลวันที่หนึ่งนะ นั่นคือนัดสุดท้ายแล้ว พอหลังจากนั้นนั้น เอนโดรวมไปถึงซาร่าเนาะต้องเดินทางไปรับใช้ชาติประมาณหนึ่งเดือนโดยประมาณ คนอื่นต้อง step up ครับคักโปก็บอกตัวเขาเองตัวโชต้าตัวดีอาร์สตัวนูนเยสก็ก็ต้องพยายามแบบยกระดับยิงประตูทดแทนในสิ่งที่โมซาร่ายิงมาโดยตลอดแต่ว่า เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็ยินดีกับเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบเริ่มยิงประตูได้เริ่มเรียกความมั่นใจเช่นนูนเยสยิงได้เกมนี้เช่นโชต้ายิงได้ตัวเขาเองอาจจะยิงไม่ได้แต่นัดก่อนๆเขาก็เคยยิงได้มาแล้วแล้วก็ดีอาร์สก็ได้ assist แต่เขาก็แบบเหมือนกับพยายามจะพูดว่าทุกคนก็จะต้องพยายามเรียกฟอร์มตัวเองแล้วหลังจากนี้เพราะว่าเดี๋ยวโมซาร่าจะไม่อยู่ครับจะต้องพยายามทดแทนนะ ก็ นั่นแหละครับแต่ค่อยมาว่ากันผมคิดว่าเย็นนี้ผมน่าจะทำบทวิเคราะห์ใน stream เกม เอฟ ซี Online สี่นะครับเกี่ยวกับเรื่อง การขาดโมซาร่าการขาดเอนโดเราจะใช้ใครทดแทนและคิดว่าจะทดแทนได้ดีมากน้อยแค่ไหนจะเจอปัญหามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันในเย็นนี้แล้วกันนะครับ นะอ่ะเรื่องพอเทียนี่ครับนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องพาดหัวครับมีสถิติที่บ่งบอกเหมือนกันว่า พอเทียนี่ นะ แม่ มีความลำเอียงหรือเปล่ามันเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งเหมือนกัน ตัวเลขพวกนี้มันคงไม่ได้ออกมาโดยที่ เขาเรียกว่าบังเอิญไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรอย่างนี้หรอมั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่ผมว่ามัน ถ้ามันเป็นเรื่องบังเอิญมันไม่ควรที่จะมาอยู่ท้าย อยู่ติดลบหรือท้ายในทุกๆหมวดขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะไล่เรียงตามนี้นะ ถ้าเพื่อนๆอ่านกราฟแล้ว อาจจะไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรผมจะพยายามอธิบายไปเลยแล้วกัน มันจะมีทั้งหมดสี่กราฟเป็นการตัดสินของพอเทนี่ ตัดสินแก๊ง top four เดิม อ่าตัดตัดสินเนี่ยนับเฉพาะ ลิเวอร์พูลแมนยูเชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้อ่าเขาจะนับแค่ประมาณ สามสี่ ทีมนี้นะ เห็นไหมเขาจะไม่ได้นับอาร์เซนอลไม่ได้นับสเปอร์นะอ่านับแค่นี้นับเอาแค่สี่ทีมนี้เทียบกันสี่ทีมนี้ กราฟแรกเนี่ยมันจะมีการเปรียบเทียบให้ดูถึง การตัดสินใจที่ balance กันระหว่างการตัดสินใจของผู้ตัดสินในสนามและ วี เอ อาร์ เป็นแนวตั้งกับแนวนอนคือ balance overturn as a วี เอ อาร์ คือการ overturn ของ วี เอ อาร์ เป็นติดลบหรือเป็นบวกปรากฏว่าเวลาที่พอเทนี่ตัดสิน นะ ทีไรลิเวอร์พูลจะ มีการตัดสินที่ เขาจะตัดสินที่แย้งจาก วี เอ อาร์ จนติดลบสี่และ วี เอ อาร์ overturn กลับมาเป็นไม่ดีก็ลบสี่เช่นกันแล้วเพื่อนๆดูพวกแมนซิตี้เชลซี แมนยูครับพวกนั้นเป็นบวกตัวเลขเป็นแง่เป็นแง่บวก ไม่ต้องอธิบายละเอียดเอาแต่เอาให้เห็นประมาณนี้ กราฟที่สองมันคือ weight against expected big decision นะครับคือการตัดสินใจที่เป็นความ balance ความที่ สมดุลในการตัดสินใจแบบ decision big decision อาจจะเกี่ยวกับ penalty เกี่ยวกับอะไรต่างๆที่มันเป็นตัดสินใจใหญ่ๆ นะครับ อันนี้คือแนวตั้งส่วนแนวนอนเป็น big decision for คือเป็นบวก ขอขออภัย against กับ for ลืมไป ผมผมลืมศัพท์คำนี้ได้ไง against เนี่ยติดลบส่วน for เนี่ยบวกก็คือตัดสินไปในเชิงบวกกับเชิงลบ เห็นไหมเวลาตัดสินเชิงลบเนี่ยลิเวอร์พูลติดลบไปสองแต่ตัดสินเชิงบวกลิเวอร์พูลบวกมามาหนึ่งกว่าในขณะที่ทีมอื่นเขาเห็นไหมอยู่กราฟมันจะไปอีกด้านหนึ่งเลยคือมันต่างกันเหลือเกิน มาดูกราฟที่สามครับ เป็น เกม per penalty for การตัดสินให้ได้จุดโทษ กับ total penalty กับจุดโทษที่เกิดขึ้นทั้งหมด ปรากฏว่า พอเทียนี่ตัดสินให้ลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะไม่ได้จุดโทษเลยฮะเมื่อดูจากตำแหน่งตรงนี้ครับ แต่ในขณะที่ทีมอื่นๆเวลา พอเทียนี่ตัดสินได้จุดโทษกัน for แปลว่าบวกคือได้เป็นทีม for กับ against นะครับ อ่ะมาดูอันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายครับ big change when Tierney is left อ่า win win percent win percentage change when Tierney left ก็คือเปอร์เซ็นต์ชนะ เปลี่ยนแปลงเมื่อเทียนี่เป็นผู้ตัดสิน ของลิเวอร์พูลแม่งติดลบครับ ติดลบประมาณสิบกว่าๆเลยฮะ คือถ้าเทียนี่เป็นผู้ตัดสินลิเวอร์พูลเปอร์เซ็นต์ชนะจะลดลงเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลย ในขณะที่ท่อนล่าง win percent change when เอ่อ Tierney is left อ่ามันก็เหมือนกันนี่หว่า แล้วมันจะแบ่งเป็นสองท่อนทำไมวะ เออเอาเป็นว่ามันเหมือนกันทั้งกราฟล่างกราฟบนสำหรับอันนี้นะลิเวอร์พูลติดลบเป็นเป็นสิบอะครับ ในขณะที่ทีมอื่นอาจจะมีบวกขึ้นเป็นแปดเป็นสิบห้าเป็นยี่สิบสามก็มีหลายคนคอมเมนต์ครับว่ามันไม่ใช่บังเอิญมั้งเทียนี่ พี่โล้น พี่โล้นอคติกับเราหรือเปล่าลำเอียงหรือเปล่า เพื่อนๆก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาแล้วกันนะครับ เรื่องราวของโรบินสันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นขอบคุณซูซูกิก่อนนะครับ ขอบคุณรถยนต์ซูซูกินะครับ Triple Bonus Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายปี สาม ต่อนะครับ ต่อที่ หนึ่ง ช่วยผ่อนสูงสุดนาน สอง ปีต่อที่สองนะครับส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ต่อที่ สาม ดอกเบี้ยราคาสุดพิเศษ ไปเลยนะครับที่โชว์รูมทั่วประเทศของซูซูกินะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะอ่ะทีนี้ครับ เรื่องราวของโรบินสันนะครับแอนโทนีโรบินสันเป็นแบ็กซ้ายที่ฟอร์มดีนะครับคนนี้ของฟูลแลมล่าสุดมีข่าวจาก เก้าสิบ มิลโดยแกรมไบลี่คนนี้ก็เป็น tier สาม tier tier สามอ่ะผมว่าความน่าเชื่อถือของนักข่าวที่รายงานนะแกรมไบลี่ของ เก้าสิบ มิลยังไม่ได้เป็น tier หนึ่ง tier สาม tier สี่เลยแหละก็ค่อนข้างความน่าเชื่อถือต่ำแต่เขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลสนใจที่จะพิจารณาจะดึงตัวมาเพื่อแก้ไขปัญหา left back crisis ก็คือตอนนี้มีโรเบอร์สันเจ็บมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะซิมิการ์เจ็บมันไม่เหลือแบ็กซ้ายแล้วอาจจะพิจารณาดึงคนนี้เข้ามาอ่ะหนึ่งผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าแหล่งข่าวไม่ค่อยน่าเชื่อถือเผื่อเพื่อนๆไปได้ยินมาเนาะจะได้ทราบกันแล้วก็สองเราลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองก็ได้ให้มันลึกโรโรเบิร์ตสันแหมชื่อคล้ายกันด้วยโรเบิร์ตสันกับโรบินสันโรเบิร์ตสันของเราเนี่ยจะกลับมาประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนนี้ และมีโกเมสที่เล่นได้อยู่ ผมรู้สึกว่า ด้วยธรรมชาติของเจอร์เก้นคล็อปอ่ะ เขาจะไม่เสริมใครมาเพื่อทำให้ใครอีกคนไม่ได้ลงเล่นอ่ะ นึกภาพออกไหม คือถ้าเสริมโรบินสันมา และโรเบอร์สันกลับมาด้วย ทีเนี้ย มันจะไปลดทอนโอกาสของใครเช่น ซิมิการ์ดกลับมาเดือนกุมภาเดือนมีนาซิมิการ์ดไม่ได้เล่น มันไม่ใช่แนวทางของคล็อปเลยครับถ้าเป็นกุนซือคนอื่นไม่แน่ แต่ถ้ากุนซือที่ชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปเรารู้ธรรมชาติเขาเขารักนักเตะจะตายห่าผมยกตัวอย่างนะฮะ ออกเลดแชมเบอร์เลน นาบีเกตาไอ้พวกนี้คุณภาพไม่ได้ด้วยซ้ำและเจ็บบ่อยด้วยแต่คล็อป ยังไม่ไปซื้อใครมาแทนสล็อตพวกนี้เลยยังเก็บพวกนี้เอาไว้ใช้จนจบซีซั่นด้วยซ้ำ แต่กับซิมิการ์ดเนี่ยผมยังรู้สึกว่าคล็อปยังให้ความรัก แล้วก็ยังให้ความเชื่อใจมากกว่าพวกเกอิต้าพวกออกเลดด้วยซ้ำอ่ะ เปรียบเทียบนะ แล้วการที่ลิเวอร์พูลต่อสัญญาซิมิการ์ด ไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้มันมันมันเป็นการบ่งบอกว่ายังคงให้ความสำคัญกับซิมิการ์ดในประมาณหนึ่งเลยแหละ ถ้าจะมีการขายมันต้องเป็นซัมเมอร์ผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อแบ็กซ้ายในช่วง ในช่วงนี้ ถ้าจะเกิดขึ้นได้มันควรจะเป็นเซนเตอร์ที่ถนัดเท้าซ้ายที่มันมีความสารพัดประโยชน์มากกว่าแต่แบ็กซ้ายผมไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะซื้อนี่ก็คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์นะอ่า และ มันมาประจวบเหมาะกับอันนี้ครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโคครับโดยเอียนดรอยนะครับหัวหน้านักข่าวของเอ็กโคเขา confirm แหล่งข่าววงในของลิเวอร์พูลเอ็กโคก็คือแหล่งข่าววงในกับสโมสรลิเวอร์พูลนะยืนยันว่าลิเวอร์พูลไม่มีความสนใจที่จะเซ็นแอนโทนี โรบินสันในช่วงเดือนมกราคม แม้ว่าซิมิการ์กับโรเบอร์สันยังเจ็บอยู่ก็ตาม นะเพราะว่ายังไงเดี๋ยวโรเบอร์สันก็จะกลับมาแล้วในช่วงเนี่ยไม่เกินเดือนมกราคมกลับมาแน่นอนตอนนี้อยู่อยู่ช่วงของการฟื้นฟูร่างกายเท่านั้นเห็นไหม ประจวบเหมาะกันทุกสิ่งทุกอย่าง ปัดข่าวนี้อาจจะปัดตกโต๊ะได้เลยนะครับและแต่ว่าถ้าถามว่า ซัมเมอร์สมมุติถ้าเราต้องปล่อยซิมิการ์ดอีกทีนึง ต่อสัญญาเพื่อ save มูลค่าไงแล้วซัมเมอร์ปล่อยแล้วก็ซื้อคนมาแทน ถามว่าใครน่าสนใจกว่ากันมันมีข่าวสองคนแล้วที่เป็นแบ็กซ้ายเนาะนูริ อันนูริกับโรบินสันเนี่ย ก็มีคนเปิดผลโหวตแล้วครับกิสกิสข่าวเนี่ยเขาเปิดผลโหวตถามแฟนบอลแล้วแฟนบอลส่วนใหญ่เลือกไปที่นูริมากกว่าโรบินสันด้วยนะ นูริผมก็ชอบเหมือนกันอันนั้นของวูฟแฮมตันนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ฟิมิโน่ครับมีข่าวจากสื่อฝรั่งเศสอย่างฟุตบอล สามหกห้า ดอท เอฟ อาร์ นะก็สื่อฝรั่งเศสเขาบอกว่าฟิมิโน่เตรียมที่จะย้ายในเดือนมกราคมนี้ ไม่อยู่แล้ว ซาอุดิอาระเบียไม่อยู่แล้วอัลอาลีนะ คือแม้ว่าจะมีทีมของเจอราร์ดนะครับอยากได้ตัวแต่ว่าเจ้าตัวอยากกลับยุโรปหรือไม่ก็กลับบ้านเกิดบราซิลมากกว่านี่คือรายงานจากสื่อฝรั่งเศสตอนนี้สถานะของเขาคือเป็นตัวสำรองครับตอนต้นซีซั่นออกสตาร์ทแรงแต่ไปมาเล่นไม่ดีเล่นไม่ออกโดน drop สำรอง ก็มีโอกาสถูกขายทิ้งครับ อืมก็ ดูซิว่าจะย้ายจริงไหม นะครับ มารอติดตามกันอีกทีหนึ่ง ส่วนคาบาโยเนี่ยมันมีกลิ่นอะไรบางอย่างว่าเอ๊ะ ไลซิกทำอะไร คือไลซิกเนี่ยเขาปล่อยฟอสเบิร์ก เอมิลฟอสเบิร์กเป็นผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกกันนะ ตัวรุกอะก็เป็นในตำแหน่งเดียวกับคาบาโย การปล่อยเอมิลฟอสเบิร์กออกไป ถ้าคิดในแง่ดี มันอาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับคาบาโย แต่ทว่า พวกเขาครับไลซิกไปเซ็น เอลยิฟ เอลมาร์มาจากนาโปลีครับ เซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว การที่คุณไปเซ็นตัวรุกเข้ามาทดแทน มันก็แปลว่าคุณก็อาจจะไม่ได้ให้โอกาส คาบาโยหรือเปล่า ตรงนี้ลิเวอร์พูลต้องคุยให้ดีครับ ลิเวอร์พูลต้องคุยดี ถ้าไม่ได้รับโอกาสจริงๆ ควรดึงกลับมาและปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวต่อ ไม่อย่างนั้นจะโดนดองยาวกว่านี้นะครับ ดาร์วินนูนเยสนะครับ ทิ้งท้ายมาดูคลิปนี้ครับนะ หลายคนน่าจะได้เห็นหลังจบแมตช์ครับนูนเยสแก happy มากๆครับนี่แล้วแฟนบอลก็ร้องเพลงแกก็มาเย้ยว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 ทำมือเย้ยวเย้ยวด้วยเห็นไหม อืม แล้วแกก็ ปรบมือให้กับแฟนบอลแล้วก็เดินมาสักพักหนึ่งผมขอข้ามนิดนึงนะ อันนี้คลิปจากแฟนบอลแหละเนาะ กอดกับดีอาร์ตแล้วสักพัก แฟนบอลก็ร้องนูนเยสนูนเยสนูนเยสแกก็หันมือมาตอบรับนะ คือแกเป็นที่รักของแฟนบอลนะ แกเป็นที่รักของแฟนบอลแล้วผมเชื่อว่าแฟนบอลก็รักแกเช่นกันนะครับ อืม โอเคไอตอนที่เต้นอ่ะไอตอนที่เต้นดึงๆตะเกียนะอันนั้นเพลงโชต้าตอนที่ร้องเพลงโชต้าแฟนบอลร้องเพลงโชต้าเนาะผมฟังไม่ออกหรอกแต่ว่าเห็นแคปชั่นพอดีว่าตอนที่เด้งดึงๆ <laughs> ก็คือเต้น เออโอเคประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆครับแค่คนละไลค์คนละแชร์กดสมัครสมาชิกเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางเช่นกันกด donate กดไลค์ได้เลยนะครับแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ